บตเตอรี่ ไม่ล็อกพิกยังใช้อยู่นี่ไงดีนะเก็บมา นี่ครับ เจ็ดเก็บ จดหมายลับว้า ถึงที่รักตัวน้อยๆของฉัน มันผ่านไปราวสามเดือนแล้วสินะ ที่เราอยู่ด้วยอะไรที่เราอยู่ที่นี่ด้วยกัน ฉันยอมคิดถึงวันวานตอนที่เธอเพิ่งจะฟักตัวออกจากไข่ เสียงเล็กของเธอทำเอาฉันตัวสั่นด้วยความภูมิใจ ร่างกายเล็กจิ๋วที่น่ารักของเธอเต็มด้วยความน่าอัศจรรย์ อีกทั้งพลังในการทำลายล้างและแน่นอนด้วยความกระหายไม่รู้จักพอ เธอไม่ เธอไม่ได้ด้อยไปกว่าฮันเตอร์สายพันธุ์อื่นเลย แล้วทำไมพวก มันถึงสั่งให้ฉันทำลายเธอ พวกมันบอกว่าเธอไม่เหมาะกับการเป็น อาวุธ เพียงเพราะเธอยังเป็นเด็กที่อ่อนแอ และมันเปลี่ยนอะไรเหรอที่พวกเธอไม่เติมความร้อน ขากรรไกรเธอเปิดออกเวลากินอาหารแล้วจะทำ